วันนี้เราก็มาติดตั้งรถ Toyota Prado นะคะ มาจากสปป.ลาวนะคะ คันนี้ก็มาติดตั้งชุดลำโพง ESB Series สามพัน นะคะเป็นตัวนี้เลย นี่ แล้วก็คู่หลังนะคะเป็นแกนร่วมนะคะ เป็นซีรีส์ สองพัน นะคะ นี่ สีเขียว
พี่สั่งร้านเจลุง
สวยเลย
เจลุงมึงบอกว่า
แล้วก็
ไม่ได้สั่งที่เจ๊สั่ง
ในเซ็ตนะคะมาพร้อมกับตัวนี้ MTX นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นของเมกาค่ะตัวนี้ ก็ตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็ได้ทำการติดตั้งชุดลำโพงอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีมาอัปเดตเสียงให้ฟังอีกทีนึง ก็ฝากพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ ทางฝั่งไทยด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งชุดลำโพงนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่ Specialist Car Audio นะคะ หรือที่ร้านพี่ชนะ eSport นะคะ ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกัน หรือติดต่อดิมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวดิมทิ้งเบอร์ไว้ให้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
โอเคครับ Toyota Prado ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ESB Series สามพัน ครับ three way หน้าครับ เสียงดีมากครับ